ทุกวันนี้เราใช้พลังงานในชีวิตประจำวันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การใช้ไฟฟ้า หรือการทำอาหาร ซึ่งพลังงานส่วนใหญ่มาจากเชื้อเพลิงฟอสซิล แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเชื้อเพลิงฟอสซิลนั้นคืออะไร มีผลกระทบอย่างไร หรือมีประโยชน์อย่างไรต่อสิ่งแวดล้อมและอนาคตของโลกอย่างไร วันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ
เชื้อเพลิงฟอสซิล เชื้อเพลิงฟอสซิลคือแหล่งพลังงานที่เกิดจากการสลายตัวของซากพืชและสัตว์ที่ถูกทับถมและฝังตัวอยู่ในดินหรือใต้ทะเลเป็นระยะเวลาหลายล้านปีนะครับ ต่อมาเป็นชนิดของเชื้อเพลิงฟอสซิลครับ หนึ่ง ถ่านหิน เป็นเชื้อเพลิงซากชีวะที่อยู่สถานะของแข็งเกิดจากการทับถมของซากพืชในพื้นที่ชื้นแฉะเป็นเวลานาน ภายใต้แรงดันและความร้อนสูงทำให้เกิดการย่อยสลายและกลายเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนในสถานะของแข็งครับ สอง น้ำมันดิบครับ เป็นของผสมระหว่างแอลเคน แอลคีน ไซโคลแอลเคน และสารประกอบอะโรมาติกหลายพันชนิด ปรากฏในรูปของเหลวข้นสีน้ำตาลถึงดำ เกิดจากการทับถมของซากพืชและสัตว์ใต้ทะเลในอดีต เมื่อได้รับความร้อนและแรงดันจากเปลือกโลก จะเปลี่ยนสภาพเป็นน้ำมันดิบครับ ต่อมาอันสุดท้ายนะครับ คือก๊าซธรรมชาติ เป็นสารที่ประกอบด้วยสารไฮโดรคาร์บอนโมเลกุลเล็กๆชนิดต่างๆครับ เช่น มีเทน โพรเพน บิวเทน และก๊าซอื่นๆครับ เกิดจากกระบวนการย่อยสลายของซากสิ่งมีชีวิตใต้พื้นดินเมื่อหลายปีก่อน เช่นเดียวกันกับถ่านหินและน้ำมันดิบครับ
ประโยชน์ของเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับ ในส่วนของถ่านหิน จะถูกนำมาใช้ในการผลิตไอน้ำในเครื่องยนต์รถไฟในขั้นต้นครับ ใช้ในการปรุงอาหาร ใช้เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าในโรงไฟฟ้าความร้อน ใช้ในอุตสาหกรรมในส่วนเป็นเชื้อเพลิงครับ แล้วก็ในปิโตรเลียมนะครับ เราจะใช้เพื่อขับเคลื่อนเครื่องยนต์สันดาปภายในในรูปแบบของน้ำมันเบนซิน ใช้ในหลังคาทางเท้าและเป็นสารกันน้ำ ใช้ในการผลิตผงซักฟอก พลาสติก เส้นใย โพลีเอทิลีน และอื่นๆครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็นก๊าซธรรมชาติ ก๊าซธรรมชาติอัดใช้สำหรับการผลิตพลังงาน ใช้เป็นเชื้อเพลิงในรถยนต์ นำมาต่อยอดเป็นแก๊สหุงต้มสำหรับใช้ที่บ้านเพื่อทำอาหารได้ และใช้เป็นวัสดุเริ่มต้นในสารเคมีและปุ๋ยครับ
ผลกระทบของเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับถ่านหินนะครับ เมื่อเราเผาถ่านหินนะครับ จะเป็นแหล่งปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มากที่สุดในบรรดาเชื้อเพลิงฟอสซิลครับผม โดยนะครับจะปล่อยซัลเฟอร์ไดออกไซด์ไนโตรเจนไดออกไซด์แล้วก็ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ จะทำให้มีผลกระทบต่อสุขภาพครับ มีความเสี่ยงสูงต่อโรคทางเดินหายใจและโรคหัวใจครับผม อีกทั้งยังการทำเหมืองถ่านหินนะครับ ยังทำลายสภาพสิ่งแวดล้อมครับสูญเสียป่าไม้ครับผม น้ำมันดิบนะครับ การเผาน้ำมันดิบนะครับ จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนกัน แต่จะน้อยกว่าถ่านหินครับผม ซึ่งอาจจะมีการรั่วไหลของน้ำมันจากอุบัติเหตุ การขนส่งหรือการขุดเจาะนะครับ เป็นมลพิษทางทะเลด้วยครับผม สามนะครับก๊าซธรรมชาตินะครับ แม้ว่าก๊าซธรรมชาติจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยกว่าถ่านหินและน้ำมันนะครับ เมื่อเผา แต่ จะมีการรั่วไหลของมีเทนครับ เป็นก๊าซเรือนกระจกได้สูงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์หลายเท่าครับ และยังมีผลกระทบจากการขุดเจาะด้วยครับผม
ทางออกและอนาคตของฟอสซิลฟิวส์ หนึ่ง พลังงานทดแทน ทางเลือกเพื่อทดแทนฟอสซิลฟิวส์ พลังงานฟอสซิล เช่น ถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจโลก แต่การใช้ฟอสซิลฟิวส์อย่างต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การปล่อยก๊าซเรือนกระจก และมลพิษที่เป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อน การหันมาใช้พลังงานทดแทนจึงเป็นทางเลือกที่สำคัญและยั่งยืน ตัวอย่างพลังงานทดแทนได้แก่ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ พลังงานชีวมวล พลังงานความร้อนใต้พิภพ สอง นโยบายและมาตรการส่งเสริมพลังงานสะอาด หลายประเทศรวมถึงประเทศไทยได้ออกนโยบายและมาตรการเพื่อสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาด และลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิล เช่น การส่งเสริมการลงทุนในพลังงานทดแทน การลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล การสนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี การให้ความรู้และสร้างความตระหนักรู้ การเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ สาม บทบาทของแต่ละบุคคลในการแก้ไขปัญหา การแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการใช้ฟอสซิลฟิวส์ไม่ได้เป็นเพียงหน้าที่ของรัฐบาลหรือองค์กรขนาดใหญ่เท่านั้น แต่ประชาชนทั่วไปสามารถมีบทบาทสำคัญได้ดังนี้ หนึ่ง ลดการใช้พลังงานที่ไม่จำเป็น สอง สนับสนุนพลังงานสะอาดในชีวิตประจำวัน สาม เลือกใช้ยานพาหนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สี่ ลดการบริโภคสินค้าที่ใช้พลังงานฟอสซิลในการผลิต ห้า ร่วมเผยแพร่ความรู้และรณรงค์
จากวิดีโอนะครับเราสามารถสรุปได้ว่าพลังงานเป็นปัจจัยหลักสำคัญที่ขับเคลื่อนชีวิตมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณ ไม่ว่าจะเป็นการหุงต้มอาหาร การเดินทาง หรือการผลิตสินค้าต่างๆ และหนึ่งในแหล่งพลังงานหลักที่มนุษย์ใช้มาอย่างยาวนาน ก็คือ เชื้อเพลิงฟอสซิล เช่น ถ่านหิน น้ำมันดิบ และก๊าซธรรมชาติ เชื้อเพลิงเหล่านี้นะครับเกิดจากการสลายตัวของซากพืชและสัตว์ ที่ถูกฝังตัวอยู่ใต้ดินมาเป็นเวลาหลายล้านปี และได้กลายมาเป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจโลกครับ ข้อดีของเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับ คือการมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวัน เช่น การใช้ถ่านหินในการผลิตไฟฟ้า การใช้น้ำมันดิบเป็นเชื้อเพลิงในเครื่องยนต์ และการนำเอาก๊าซธรรมชาติมาเป็นแก๊สหุงต้มในครัวเรือน หรือแม้กระทั่งเป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมเคมีครับ อย่างไรก็ตาม เชื้อเพลิงฟอสซิลเหล่านี้นะครับ มีผลกระทบที่รุนแรงต่อสิ่งมีชีวิต สิ่งแวดล้อม การเผาไหม้ของเชื้อเพลิงเหล่านี้นะครับ ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของภาวะโลกร้อน และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับ ส่งผลทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆนะครับ เช่น อุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้น น้ำแข็งขั้วโลกละลาย และระบบนิเวศถูกทำลายครับ เราจึงต้องมองหาแนวทางในการลดการใช้งานเชื้อเพลิงฟอสซิลและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม โดยเริ่มต้นจากการใช้พลังงานทดแทนครับ เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ และชีวมวลครับ นอกจากนี้ครับ เรายังมีส่วนร่วม ยังสามารถมีส่วนร่วมในการใช้ชีวิตประจำวัน ลดการใช้พลังงานได้ครับ เช่น การลดการใช้พลังงานที่ไม่จำเป็น ปิดไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ใช้งาน เลือกใช้ยานพาหนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หรือหันมาใช้พลังงานสะอาดในบ้านเราครับ เช่น การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ หากเราทุกคนร่วมมือกันนะครับ ไม่เพียงแต่จะช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับ แต่ยังสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับโลกใบนี้ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ใช้งานต่อไปครับ